สวัสดีครับแฟน First Channel ครับ วันนี้ First เองจะมารีวิวการตรวจโควิดครั้งแรกในชีวิต เป็นการตรวจฟรีด้วยนะครับ ไปตรวจที่ไหนอย่างไรรับรองได้รู้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนที่เป็นผู้ประกันตนของประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า หรือมาตรา สี่สิบ ตอนนี้สามารถลงทะเบียนออนไลน์เพื่อไปขอตรวจโควิดฟรีได้นะครับ ซึ่งวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนเป็นวันแรกที่มีการตรวจโควิดฟรีให้กับผู้ประกันตนที่มีการลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนง่ายดายมากครับ เราสามารถลงทะเบียนออนไลน์ทางโทรศัพท์มือถือ หรือว่าทางเว็บไซต์ไปก่อน ก่อนที่จะไปตรวจที่สถานที่จริงนะครับ เราแค่เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่าแรงงานเราสู้ด้วยกัน จากนั้นนะครับ ไปกรอกหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็กรอกข้อมูลเพื่อจะคัดกรองนะครับ แล้วถ้าเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราแคปหน้าจอนะครับ เก็บภาพที่เรากรอกเสร็จนะครับ ได้รับรหัสยืนยันจองคิวเสร็จนะครับ เพื่อนำหลักฐานตรงนี้ไปยืนยันตอนที่เราไปถึงสถานที่นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าบรรยากาศวันแรกของการตรวจโควิดฟรี ในโครงการที่ชื่อว่าแรงงานเราสู้ด้วยกัน บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูในคลิปได้เลยครับ เรามาถึงสถานที่กันแล้วนะครับทุกคนให้ไปที่ประตูสองนะครับจะเป็นจุดคัดกรอง ซึ่งตรงจุดนี้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดสีขาวเนี่ยครับเขาก็จะมาตรวจเอกสารนะครับ และทุกคนต้องเดินผ่านประตูที่มีเครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็ประตูฆ่าเชื้อพ่นยานะครับตรงนี้ อ่ะไปวัดอุณหภูมิกันเลย วิ สามสิบหกจุดหนึ่ง เข้าไปได้เนี่ยครับเป็นเราต้องเดินผ่านประตูฆ่าเชื้อ พอเราเดินผ่านประตูฆ่าเชื้อมาก็จะมาเจอกองอำนวยการตรงนี้เราต้องยื่นนะครับบัตรประชาชนกับเอกสารสำเนาบัตรให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ เขาจะให้หมายเลขเรานะครับ เพื่อจะเดินไปจุดต่อไปนั่นเอง เดินตามลูกศรอย่างเดียวครับ จะมีน้องๆคอยอำนวยความสะดวกบอกชี้ทางว่าจะไปจุดไหนต่อ เรียกว่าบริการทุกระดับประทับใจจริงๆ จุดนี้ให้เราหยิบถุงไปคนละหนึ่งถุงนะครับ ซึ่งจะบรรจุหน้ากากอนามัย ปากกา แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับทุกๆคนนะครับ จากนั้นเราก็เดินต่อไปถึงจุดพักคอยรอคิว แต่วันนี้ผิดคาดมากครับ ไม่ต้องมานั่งรอคิวกันเลย เพราะว่าเห็นไหมครับ โล่งโจ้ง โอ้โห ไม่มีคิวกันเลยสำหรับวันนี้ อันนี้จุดรับบัตรคิวก่อนเข้าไปในอาคาร เราต้องมานั่งกรอกเอกสารของเราตรงนี้ก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในอาคารเวทหนึ่งได้เลย จุดนี้คือโถงที่จะเข้าไปในอาคาร บางคนอาจจะแวะถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆนะครับ โครงการตรวจโควิดเชิงรุกนั่นเอง อันนี้คือบรรยากาศภายในอาคารแล้วนะครับ แล้วก็เดินตามที่น้องเขาชี้มือให้เราไปได้เลยนะครับ หลังจากเราได้สติกเกอร์โพสแล้วนะครับ เราต้องมายื่นสติกเกอร์เราเพื่อรับอุปกรณ์นะครับ ที่จะไปตรวจหาเชื้อโควิดที่นี่นะครับ โดยเจ้าหน้าที่เขาจะมีกระบอกนะครับ ติดสติกเกอร์ของเรานะครับ ลงไปในกระบอก แล้วก็และเราก็ถือกระบอกนั้นออกไปยังจุดที่เราจะตรวจหาเชื้อโควิดด้านนอกอาคารได้เลยนะครับ เก็บสิ่งส่งตรวจจุดนี้เป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ จุดนี้เจ้าหน้าที่จะตรวจหาเชื้อจากโพรงจมูกเรานั่นเองนะครับ
อันนี้ คิว อาร์ code พี่สแกน
ของ คิว อาร์ code
คิว อาร์ code เสร็จทำสามขั้นตอนนี้นะ
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่จะ ผลจะออกพี่ก็จะปริ้นใบได้สแกนที่บ้านก็ได้ค่ะแต่ว่าผลจะออกอีก
อ๋อ อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
อ่านั่นก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เรียกว่าตั้งแต่นาทีแรกที่เราไปถึงประตูจนถึงนาทีที่เราเดินออกมาที่ประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เข้าจนจบและออกนะครับ ใช้เวลา ไวมากประมาณ สามสิบ นาที ทุกอย่างก็เสร็จสิ้น นี่เป็นวันแรกนะครับ ที่ประชาชนผู้ประกันตนสามารถลงทะเบียนออนไลน์ เพื่อมาร่วมตรวจโควิดฟรีได้นะครับ ที่อาคารเวทหนึ่งศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ โดยจะเริ่มเปิดให้ตรวจโควิดฟรีนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ จนคาดว่าน่าจะถึงสิ้นเดือนนี้ แต่รายละเอียดของวันสุดท้ายยังไงสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ หรือว่าสายด่วนประกันสังคมได้นะครับและนี่ก็คือบรรยากาศที่ First เองไปตรวจโควิดฟรีมา แล้วก็รีวิวมาให้ทุกคนได้รู้วิธีการกันนะครับ อย่าลืมนะครับโควิดเป็นแล้วรักษาได้ ขอเพียงเราป้องกันตัวเองนะครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่เราไปพบเจอผู้คนข้างนอกด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ